ควรบอกว่าชอบตอนไหนดีที่สุด บอกรักตอนไหนดีที่สุด เช้า สาย บ่ายเย็น ก่อนนอน ตอนค่ำตี 2ตี 3ตี 4ตอนเล่นเกมกินข้าวดูหนังฟังเพลงดำน้ำดูปะการังหลายคนถามมาเลยนะว่าเอ๊ะตอนไหนดีที่สุดล่ะคลิปที่ผมพูดเสมอเลยว่าผมพูดหลายคลิปมาเลยบอกอย่าเพิ่งบอกเป็นเพื่อนให้เป็นเพื่อนก่อนทำคะแนนก่อนผมก็เลยสรุปในคลิปนี้แบบสั้นที่สุดเลยนะครับคุณจะบอกตอนไหนรู้ไหมครับ บอกตอนที่คุณรู้ว่าเขาชอบคุณขยายความนิดนึงมันจะมี2แบบแบบแรกคือเฮ้ยรู้ว่าเขาชอบจบเลยนะครับบอกเลย โอเคบอกเลยต่างคนต่างบอกต่างคนต่างชอบต่างคนต่างรักมันไม่ได้ยากเลยนะครับบอกอ้อมๆบอกตรงๆก็อาจจะได้หมดเลยเนาะส่วนข้อ2คือสำหรับคนส่วนใหญ่นะข้อ2คือเขายังไม่ชอบเราแต่ยังไม่ได้เกลียดนะแต่เรานั่นแหละไปชอบเขาหลงเขารักเขาแล้วหลงในเสน่ห์เขาไปแล้วเราควรจะบอกตอนไหนดีก็กลับไปที่ผมบอกไปข้างต้นเมื่อกี้ไงว่าคุณต้องบอกตอนที่เขาชอบคุณแล้วดังนั้นวิธีการที่จะทำให้เขาคนนั้นชอบเรา คุณคิดว่ามีอะไรบ้างนะครับลองนึกดูสิ เพราะว่าผู้ชายแต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันแต่โดยเฉลี่ยส่วนใหญ่ ผมพูดให้ก็ได้ว่าอาจจะชอบแบบนี้คือ 1 หน้าตาดีหน้าตาน่ารักหรือว่าแต่งตัวดีดูน่ารักระดับหนึ่งอ่ะซึ่งข้อนี้ทุกคนก็ทำได้ใช่ไหมครับแต่งตัวดีแต่งตัวน่ารักปรับลุคบางอย่างแต่งหน้าตาหลายคนเนี่ยแค่แต่งหน้าตาก็ดูดีแบบเวอร์แล้วก็มีหรือบางคนอาจจะไปทำหน้าเมื่อถึงวัยที่ทำได้ก็ทำข้อที่2หลายคนบอกว่าเขาจะชอบเราก็ต่อเมื่อเรารวยโอเคงั้นคุณก็เร่งทำเงินสิครับทุกคนบนโลกใบนี้ก็สร้างตัวเองสร้างเงินมาเองทั้งนั้นนะครับยกเว้นบางส่วนเล็กๆนะครับ 3% บนโลกใบนี้ที่แบบที่บ้านรวยร่ำรวยอยู่แล้วอันนั้นก็ว่าไปนะครับหรือว่าดังดังเขาทำไงครับก็ออกมาทำคลิปทำสื่อมาสอนผู้คนมาแบ่งปันมาเป็นตัวเองมาเต้นก็ได้มาร้องเพลงก็ได้ก็ทำครับหลายคนถ้าเกิดเขาไม่ทำเป็นคลิปถามว่าเขาจะดังไหมทุกวันนี้ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทั้ง3ข้อนี้และจริงๆมีหลายข้อเนาะแล้วแต่ว่าผู้ชายคนนั้นชอบแบบไหนและสิ่งที่ผมบอกไป3ข้อนั้นก็คือเป็นสิ่งที่คุณก็ทำได้รวยมากขึ้นนะครับหน้าตาดีมากขึ้นหน้าตาดีเนี่ยหลายคนติดหน้าตามากเลยก็โอเคดีที่สุดเท่าที่คุณทำได้นั่นแหละ โอเคไหมแล้วคุณก็เพิ่มเสน่ห์ข้อ2สี่ร่ำรวยก็ได้ไม่ต้องดีเวอร์เป็นดาราก็ได้หน้าตาธรรมดายังได้เลยใช่ไหมครับแต่ว่ารวยเว้ย แล้วก็ดังด้วยเว้ยเห็นไหมครับเป็นคนดีด้วยเว้ย ทำไมล่ะครับคุณทั้งหมดที่ผมพูดมาทุกคนทำได้ใช่ไหมและถึงตอนนั้นเวลาที่คุณจะบอกรักเขาและให้ได้ใจเขามาเนี่ยบอกตอนไหนดีที่สุดล่ะครับตอบได้ไหมครับก็ตอนที่คุณทำคะแนนทำเสน่ห์ของคุณไปเรื่อยๆเยอะๆเยอะๆสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณไปบอกตอนนั้นอ่ะเขาก็ชอบคุณแล้วครับหรือเขาเองนั่นแหละที่จะมาขอคุณคบด้วยซ้ำขอทุกคนโชคดีครับ